สวัสดีค่ะเพื่อนๆนี่วันนี้เจียวกระเทียมนะคะ เจียวกระเทียมไปใส่ข้าวต้มพรุ่งนี้ ทั้งข้าวต้มทั้งโจ๊กอะค่ะ นี่กระเทียมโลนึงนะคะ เนี่ยเจียว ใกล้จะสุกแล้วนะ ให้มันเป็นคล้ายๆสีเหลืองทอง อย่าให้มันไหม้นะ พอมันเป็นสีเหลืองทองแบบกรอบๆน้อยเดียวก็ปิดแก๊สเลย เพราะว่า น้ำมันมันร้อน แล้วทีนี้มันจะทำให้ กระเทียมเราไหม้ เราพอรู้ว่ามันใกล้ๆจะสุกอะ สุกแบบ กรอบอีกสักหน่อย แต่ว่าไม่ให้มันกรอบในกระทะเลยนะ ให้มันกรอบข้างนอก ถ้ามันมากรอบข้างนอก มันจะพอดี แต่ถ้ามันกรอบในกระทะเลยนะ ช่วงที่เรายังไม่ปิดแก๊สอะ กลัวน้ำมันมันจะเย็น มันจะทำให้ กระเทียมเราไหม้ มันจะไม่เป็นสีเหลืองทองนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่กระเทียมโลนึง ปั่นเองแล้วก็เจียวเอง ลูกค้าชอบมากค่ะ เพราะว่ากระเทียมหอม แล้วเราทำเอง 2-3 วันก็เจียวทีค่ะ ของที่ร้านหมดเมื่อเช้านี้ก็เลยต้องมานั่งเจียว เจียวให้ดู ใกล้จะเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวประมาณสักพักหนึ่งก็จะเสร็จแล้ว นี่มองดูในโทรศัพท์มันเป็นสีนี้นะ แต่ว่าจริงๆมันยังไม่สุกนะ มันยังไม่กรอบ มันอย่าให้มันกรอบในกระทะนะเพื่อนๆ ให้มันกรอบแบบช่วงน้ำมันที่เราหายเย็นแล้ว มันจะได้สวย ดูในโทรศัพท์มันเบื้องเหลืองเหลืองแต่ว่าในตัวจริงมันยังไม่สุกนะ ยังไม่เหลือง นี่ค่ะ กระเทียมโลนึงเนี่ยมันยังไม่สุก บางอันก็สุกแล้วบางอันก็ยังไม่สุก เดี๋ยวให้มันอีกสักพักหนึ่ง เวลาเราเขี่ยดูอย่างเงี้ยมันจะดังซอกแซกซอกแซกซอกแซกอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็เหมือนจะคล้ายๆจะสุก แต่นี่มันยังไม่สุก แบบ น้ำมันเราอะกว่ามันจะเย็นใช่ไหมฮะ กว่ามันจะเย็นแล้วทีนี้มันก็กระเทียมเราก็จะสุกพอดีเลย เดี๋ยวจะได้ที่แหละ ที่จริงเท่านี้ก็โอเคแล้วนะ นี่ค่ะ สวยแล้วนี่ค่ะ เนี่ยสีเหลืองทองเงี้ยสวยแล้วค่ะ ไม่ต้องให้มันไหม้นะ ไม่ต้องให้มันไหม้อยู่ในกระทะนะ เพราะว่าพอเราปิดแก๊สใช่ไหมคะ แล้วก็น้ำมันมันก็จะ กว่ามันจะเย็น แล้วกระเทียมเราก็จะพอดีเลยนะคะ อันนี้ปิดแก๊สแล้วนะคะ มันไม่ได้ไหม้นะคะ สีมันในโทรศัพท์มันเหมือนจะไหม้แต่ในจริงมันไม่ไหม้นะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมจ้ะขอบคุณมากๆ ขอบคุณจริงๆจ้ะ ปิดแก๊สแล้วนะจ๊ะ เนี่ยที่ปิดแก๊สแล้วเห็นปะน้ำมันมันก็ยังไอเนี่ยยังเดือดเดือดอยู่ เนี่ยแล้วก็โอเคแล้วเนี่ย โอเคแล้วค่ะ เนี่ยโอเคแล้วนะเพื่อนๆโอเคแล้วจ้าขอบคุณค่ะ